สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันในหัวข้อวิธีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ MIAP หรือ MIAP นะคะ และก่อนที่จะเข้าสู่รายละเอียดของเนื้อหาบทเรียน อยากทราบว่ามีใครเคยสงสัยกันหรือเปล่าคะว่า คนเราเกิดการเรียนรู้ได้อย่างไร สงสัยกันใช่ไหมคะ มาหาคำตอบด้วยกันเลยค่ะ บุคคลแต่ละคนนะคะจะเกิดการเรียนรู้ได้ก็ต่อเมื่อได้ตอบสนองต่อกระบวนการของสิ่งเร้านะคะ ซึ่งจะประกอบด้วยสี่ขั้นตอนสำคัญนะคะ ก็คือ เริ่มจากการสนใจปัญหา อยากที่จะแก้ปัญหานั้นๆให้สำเร็จ ตามมาด้วยการศึกษาหาข้อมูลที่เพียงพอเหมาะสมเพื่อเป็นความรู้ หลังจากนั้นต้องได้ลงมือฝึกหัดแก้ปัญหาโดยใช้ความรู้และประสบการณ์ที่มีอยู่ และจะต้องทราบผลการฝึกหัดว่าการฝึกหัดนั้นถูกหรือผิดอย่างไร ทีนี้นะคะหากจะกล่าวถึงการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้การเรียนรู้เกิดขึ้น คิดว่าผู้เรียนและผู้สอนจะต้องเป็นอย่างไรค่ะ เพื่อให้การเรียนรู้นะคะเกิดขึ้นผู้เรียนก็จะต้องนะคะหนึ่งเลย มีความสนใจอยากรู้ สอง ได้ข้อมูลที่เพียงพอ สาม ได้ฝึกหัดฝึกปฏิบัติ สี่ ทราบผลการฝึกหัดนั้น และในขณะเดียวกันนะคะเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ผู้สอนก็จะต้องหนึ่งนะคะสร้างความสนใจอยากรู้ สอง ให้ข้อมูลที่เพียงพอ สาม เตรียมแบบฝึกหัด แล้วก็สี่ เฉลยผลการฝึกหัดค่ะ ดังนั้นนะคะขั้นตอนในการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้เกิดการเรียนรู้จะประกอบด้วยสี่ขั้นตอนด้วยกันนะคะก็คือ หนึ่ง ขั้นสนใจปัญหา สอง ขั้นศึกษาข้อมูล สาม ขั้นพยายาม สี่ ขั้นสำเร็จผลนะคะซึ่งทั้งสี่ขั้นตอนเนี่ยจะเรียกว่า MIAP หรือ MIAP นั่นเองค่ะ และทำไมนะคะเราจึงเรียกขั้นตอนนี้ว่า MIAP หรือ MIAP นะคะก็เพราะว่าเราจะนำเอาพยัญชนะตัวแรกนะคะที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยของแต่ละขั้นตอนมาต่อเรียงกันค่ะ M ตัวแรกก็คือ motivation นะคะหรือขั้นสนใจปัญหา ตัวต่อมา I คือ information หรือขั้นศึกษาข้อมูล A คือ application หรือขั้นพยายาม ตัวสุดท้าย P คือ progress หรือขั้นสำเร็จผลค่ะ หลังจากที่ได้ทราบกันแล้วนะคะว่า MIAP เนี่ยมาจากไหน จากนี้ก็มาดูกันเลยนะคะว่าวิธีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ MIAP ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยจะมีวิธีการดำเนินการอย่างไรค่ะ เริ่มด้วยขั้นแรกนะคะก็คือ motivation นะคะ motivation ก็คือเป็นการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะด้วยคำถามปัญหาประกอบสื่อต่างๆนะคะที่ท้าทายความคิดนะคะและก็น่าสนใจให้คิดแก้ปัญหานะคะโดยในขั้นนี้นะคะก็จะใช้เวลาเพียงสั้นๆค่ะประมาณ สามถึงห้า นาที ต่อมานะคะก็จะเป็นขั้น information ก็คือเป็นช่วงการให้เนื้อหาสาระนะคะโดยการสอนด้วยรูปแบบหรือวิธีการต่างๆนะคะที่จะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถรับข้อมูลได้ง่ายรวดเร็วและเพียบพร้อมมากที่สุดนะคะขั้นต่อมาก็คือเป็นขั้น application นะคะก็จะเป็นช่วงที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนนะคะนำเอาความรู้ที่ได้รับจากขั้นการให้เนื้อหาเนี่ยมาทดลองใช้แก้ปัญหานะคะจะโดยวิธีการฟื้นคืนความรู้การประยุกต์ความรู้หรือวิธีการอื่นๆก็ตามนะคะแล้วก็ขั้นสุดท้ายนะคะขั้น progress นะคะจะเป็นขั้นเฉลยนะคะที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยทราบผลการแก้ปัญหานะคะว่าเนื้อหาความรู้ที่ได้รับนั้นนะคะสามารถแก้ปัญหาได้เพียงใดนะคะซึ่งจะเป็นขั้นสุดท้ายเลยนะคะที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้ สำหรับการใช้เวลาในการเรียนการสอนนะคะรูปแบบเมียบเนี่ยในที่นี้นะคะก็จะขอยกตัวอย่างเป็นรายวิชาทฤษฎีนะคะซึ่งระยะเวลาในแต่ละเมียบนะคะก็จะขึ้นอยู่กับความสนใจของผู้เรียนแล้วก็ปริมาณเนื้อหาที่จะสอนนะคะโดยทั่วๆไปนะคะการสอนหนึ่งเมียบจะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบจนถึงหกสิบ นาทีนะคะโดยแต่ละขั้นตอนนะคะอาจจะใช้เวลาในการกิจกรรมนะคะก็ดังนี้เลยค่ะ จากภาพนะคะก็จะเป็นตัวอย่างเวลาที่ใช้นะคะในกิจกรรมแต่ละขั้นตอนของรายวิชาทฤษฎีจำนวนหนึ่งคาบนะคะโดยกำหนดเวลาก็คือ หกสิบ นาทีนะคะซึ่งในการกำหนดเวลานะคะจะเริ่มด้วยการกำหนดของขั้น motivation นะคะโดยจะใช้เวลาไม่เกิน สามถึงห้า นาทีนะคะต่อมาก็คือขั้น progress ค่ะกำหนดเวลาไม่เกิน ห้า นาทีเช่นกันนะคะในส่วนของขั้น information นะคะซึ่งขั้นนี้จะเป็นขั้นที่จะต้องใช้เวลามากกว่าขั้นอื่นๆนะคะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะและสุดท้ายนะคะกำหนดเวลาในขั้น application นะคะประมาณ สิบ นาทีนะคะแต่ถ้าหากในรายวิชานะคะที่ใช้เวลาแค่ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ นาทีนะคะเราก็สามารถลดหลั่นเวลานะคะในแต่ละขั้นตอนได้ตามความเหมาะสมของผู้สอนเลยค่ะ ทีนี้นะคะมาต่อกันที่ความสัมพันธ์ระหว่างเวลาเรียนนะคะกับความตั้งใจของผู้เรียนกันเลยค่ะ จากกราฟนะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์ของเวลาเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะคะกับความตั้งใจเรียนนะคะของผู้เรียนนะคะซึ่งจะพบว่านะคะจากกราฟเนี่ยจะพบว่าตอนต้นชั่วโมงนะคะหรือตอนเริ่มการเรียนการสอนแต่ละครั้งนะคะหากผู้สอนนะคะนำเข้าสู่บทเรียนด้วยคำถามที่ท้าทายนะคะคิดแก้ปัญหานะคะก็จะสร้างความสนใจให้แก่ผู้เรียนนะคะในระดับสูง แต่เมื่อเราจัดกิจกรรมการเรียนการสอนล่วงเวลาไปนะคะทำให้ความสนใจของผู้เรียนเนี่ยก็ลดลง แต่ถ้าหากสังเกตดูนะคะก็จะเห็นว่าเมื่อใกล้หมดเวลาเรียน ความตั้งใจเรียนก็จะกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะแต่ในการจัดการเรียนการสอนนั้นนะคะผู้สอนก็มักจะคาดหวังนะคะที่จะดึงดูดความสนใจของผู้เรียนเนี่ยให้มีความตั้งใจเรียนอยู่ในระดับสูงตลอดเวลานะคะที่สอนนั่นเองนะคะแต่ถ้าจากกราฟนะคะ ถ้าเราอยากใช้สูงเหมือนในระดับกราฟที่เห็นเนี่ยซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีความตั้งใจนะคะตลอดระยะเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะเพราะว่าการจัดการเรียนการสอนรูปแบบเมียบนะคะช่วยได้ค่ะ มาต่อกันที่กราฟถัดมาเลยค่ะมาดูว่าเมียบช่วยได้อย่างไรนะคะซึ่งจากตัวอย่างนะคะจะเห็นได้ว่ามีการแบ่งบทเรียนนะคะออกเป็นสามเมียบด้วยกันคือเมียบละหกสิบนาทีเพื่อขจัดปัญหาเรื่องความตั้งใจของผู้เรียนที่ลดลงนะคะเนื่องจากระยะเวลาและสามารถรักษาความตั้งใจของผู้เรียนให้อยู่ในระดับสูงไว้ได้ตลอดทีนี้นะคะแล้วถ้าหากการจัดการเรียนการสอนในบทเรียนนั้นนะคะ ต้องการทดสอบก็คือให้ให้มีเวลาการทดสอบค่ะเวลาที่ใช้ทดสอบเนี่ยจะอยู่ช่วงไหนในขั้นตอนของเมียบดีนะคะจริงๆแล้วนะคะเวลาที่ใช้ในการทดสอบไม่ว่าจะเป็น pre-test แล้วก็ post-test เนี่ยโดยปกตินะคะจะใช้เวลาเพียงสั้นๆนะคะไม่เกินสิบนาทีซึ่งจากภาพนะคะจะเห็นว่าการทดสอบ pre-test ได้กำหนดไว้อยู่ในช่วงต้นนะคะก่อนเริ่มขั้นตอน motivation ส่วนการทดสอบ post-test นะคะจะมีขึ้นหลังเสร็จสิ้นขั้นตอนของการ progress นะคะและเมื่อรวมระยะเวลาการทดสอบนะคะก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะในส่วนเวลาที่เหลืออีก สี่สิบ นาทีก็จะเป็นเวลาของการจัดการเรียนการสอนตามรูปแบบของเมียบค่ะ